สวัสดีครับ หน่วยที่ เจ็ด การ Layout ช่างไฟฟ้าในอาคาร วัตถุประสงค์สามารถ Layout ตามแบบช่างไฟฟ้าในอาคารได้ เริ่มต้นการ Layout ครับ เริ่มต้นครับเราจะวัดจากจุด H ครับ จุด H ก็คือจากพื้นนะครับ ขึ้นมาจนถึงจุดนี้ครับ อันนี้เป็นระยะที่เขาจะกำหนดมาให้นะครับ วันนี้ครูขอสมมุติว่าเป็น หนึ่งพัน มิลนะครับ เราจะขอเรียกว่าเซนติเมตรกันละกันนะครับ หนึ่งพัน มิลก็คือ หนึ่งร้อย เซนละกัน วัดจากพื้นครับ จุด H ขึ้นมาถึงกึ่งกลางนี้คือ หนึ่งร้อย เซนนะครับ หนึ่งร้อย เซนเราก็ลากไปครับ ใช้ระดับน้ำครับ วัดแล้วก็ลากนะครับ พอเราได้จุดตัดนี้ระยะ H นะครับ เราก็วัดจุดกึ่งกลางของแผ่นไม้อัดครับ กึ่งกลางของแผ่นไม้อัด แผ่นไม้อัดส่วนใหญ่แล้วจะยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน เราขอกำหนดเป็นเซนแล้วกันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะครับ กึ่งกลางกึ่งหนึ่งนะครับ เราวัดมากึ่งหนึ่ง กึ่งหนึ่งก็อยู่ที่ หกสิบ เซน พอเราวัดได้ หกสิบ เซน เราก็เอาระดับน้ำทาบครับ แล้วก็ลากจุดแบ่งจุดกึ่งกลางเลย จนถึงจุดล่าง เราก็จะได้จุดตัด หนึ่ง จุดนะครับ พอได้จุดตัดจุดนี้ปุ๊บ เราก็จะ Layout ต่อได้ทุกอย่างเลยนะครับ ต่อไปครับ อ่า ลองมา Layout ขึ้นข้างบนดู การ Layout ขึ้นข้างบน เราก็วัดขึ้นมาจากจุดตัดกึ่งกลางตัวนี้นะครับ นี่ วัดจากจุดนี้ ขึ้นมาข้างบน ที่เท่าไหร่ครับ สี่สิบ เซน วัดได้ สี่สิบ เซน เราเอาระดับน้ำทาบ แล้วก็วัดตัดมานี่เลยครับ ตัดมานี่ สี่สิบ เซน เราก็ได้จุดตัดต่อไป พอวัดได้ สี่สิบ เซน เราก็จะได้จุดตัดที่สองนะครับ เสร็จปุ๊บ เราวัดจุดนี้ครับ จุดนี้เราวัดมาที่เท่าไหร่ครับ นี่ครับ ที่ สิบ เซน วัดได้ สิบ เซน จากนี่มาถึงนี่นะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็ระดับน้ำทาบ แล้วก็ตัดจุดตัดลงมาอีก หนึ่ง จุด อ่า เราได้จุดตัดอีกหนึ่งจุดปุ๊บนะครับ ถ้าเราจะยึดอุปกรณ์ก็ยึดได้เลยนะครับ เช่นถ้าครูจะยึดอุปกรณ์ครูก็ยึดตู้คอน sumer ได้เลยครับ ถ้าเราจะเลือกยึดอุปกรณ์ก่อนก็ได้นะครับอ่าได้ตู้คอน sumer หรือเราจะ layout ก่อนก็ได้นะครับอ่าสมมติยึดตู้คอน sumer เสร็จปุ๊บ ถ้ายึดหลอดยึดยังไงครับ คอน sumer ก็กึ่งกลางพอดีนะครับ หลอดก็กึ่งกลางพอดีครับ นี่ครับ กึ่งกลางพอดีแล้วก็วางหลอดลงไป จุดนี้เลย ที่เรา layout ไว้นะครับ ส่วนหลอดไส้นะครับ เมื่อกี้หลอดฟลูออเรสเซนต์ไปแล้วนะครับ แล้วก็หลอดไส้ก็กึ่งกลางพอดีก็วางลงไปครับ วางลงได้เลยอ่านะครับ ต่อไปครับ จุดบนเสร็จปุ๊บ ถ้าจุดล่างล่ะครับ จุดล่างเราจะ layout กันยังไง วิธีการ layout จุดล่างนะครับ ที่ง่ายสุดก็คือ ในจุดนี้ก่อนครับ จุดนี้ครับ วัดลงมาจากจุดนี้ จุดกึ่งกลางที่เรา layout ได้นะครับ แล้วก็วัดลงมาข้างล่างครับ นี่ห้าสิบเซน ได้ห้าสิบเซนเราก็เอาระดับน้ำทาบแล้วก็ขีดยาวเลยครับ ยาวเลยนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็เตรียมวางอุปกรณ์ได้เลย อุปกรณ์ที่เราจะวางวางอะไรบ้างครับ เริ่มต้นก็แทนจุดจุดนี้ ก่อนจะวางอุปกรณ์ก็ ลากออกไปสักหน่อยหนึ่งครับ ฝั่งนี้ ลากออกไปที่เท่าไหร่ครับ จากจุดกึ่งกลางนี้ ออกไปที่ห้าสิบเซน ห้าสิบเซนเราก็จะได้จุดตัดจุดนี้อีกหนึ่งจุด แล้วก็ทาบระดับน้ำดึงขึ้นไป หนึ่งจุดนะครับ วัดมาฝั่งขวาครับ อีกห้าสิบเซน แล้วก็ลากระดับน้ำทาบขึ้นไป อ่า พอได้สองจุดนี้เสร็จปุ๊บเราก็จัดการวางอุปกรณ์ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะวางก็คือเริ่มต้นก็คือ เอาจุดบล็อกสวิตช์ใส่ลงไปวางแนวๆนี้ครับ ทุกอย่างต้องกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางให้หมด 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 แล้วก็จัดการวางบล็อกลงไป ต่อไปวัดบล็อกสวิตช์ตัวนี้ก็วางลงไปครับ ทุกอย่างกึ่งกลางให้หมดครับ กึ่งกลางให้หมด แล้วก็วางลงไป ในแนวที่โจทย์กำหนดให้ ส่วนฝั่งนี้ก็กึ่งกลางเหมือนกันนะครับ กึ่งกลาง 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 กึ่งกลางให้หมด แล้วก็วางทาบลงไป อ่า วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครบทุกอย่างแล้ว ต่อไป จุดนี้นะครับ เราจะวางอะไรครับ เหลืออีกนี่สามอย่างนี้ ก็ใส่บล็อกลงไป อันนี้เราก็ใส่ connector ลงไปก่อนครับ ใส่ connector ลงไป อันนี้รูเขาจะเจาะไว้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ connector ลงไป ตามรูที่เขาเจาะไว้แล้ว เสร็จปุ๊บก็ใส่ connector ลงไป พอใส่ connector ลงไปเสร็จปุ๊บ เราก็จัดการเป็นไงครับ วัดจากจุดนี้ครับ นี่ จากจุดคอน sumer ตรงนี้วัดลงมาครับ ที่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบเซน ยี่สิบเซนแล้วก็ขีดเลยครับ อ่าขีดยี่สิบเซนแล้วก็ วางก้ามปูลงไป หนึ่งอัน วางก้ามปูลงไป สองอันนะครับ แล้วก็ไปตัดท่อ พี วี ซี มา ตัดท่อ พี วี ซี แล้วก็ยึดลงไป นะครับ เสร็จปุ๊บ ก็ วัดตัวนี้จากจุดนี้ ออกมาถึงจุดนี้ อีกเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเซน วางก้ามปูลงไป นะครับ ยึด connector ลงไป แล้วก็ไปดัดท่อ พี วี ซี มา พอเราดัดท่อ พี วี ซี มาปุ๊บเราก็ตัดแล้วก็เอาท่อ พี วี ซี วางเลย นะครับท่อ พี วี ซี วางลงไป ก็ตัด ตัดนะครับ เรียบร้อยนะครับพอได้ท่อ พี วี ซี วางลงไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเส้นกราวนะครับเส้นกราวก็ วัดลงไปจาก ตรงนี้นะครับมันจะมีรูเจาะอยู่แล้วนะครับตรงนี้วัดลงไปอีกเท่าไหร่ครับสามสิบสี่เซน ขีดเส้นมาขีดมาแล้วก็วางอะไรครับ วางแท่งกราวลงไป ยึดแท่งกราวแล้วก็ ใส่ สายกราวนะครับแล้วก็ยึดตีกิฟ ตามระยะของกิฟลงไปนะครับ เป็นอันแล้วเสร็จนะครับ พอแล้วเสร็จปุ๊บ มาฝั่งบน มาฝั่งบนก็ จะมีรูส่วนใหญ่ก็จะมีรูเจาะมารูมาแล้วนะครับช่วงนี้เราก็ Layout ไว้เมื่อกี้แล้วนะครับแล้วก็ วัดออกมา อ่าวัดออกมาตัดครับ วัดออกมาให้ตัดตรงนี้เอาระดับน้ำทาบเราวัดออกมา ตัดกับจุดนี้ที่เราวัดไว้ครั้งแรกมันเมื่อกี้แล้วนะครับแล้วเราก็ตีกิฟขึ้นมาตามเทคนิคการตีกิฟนะครับ เรียบร้อยครับตีกิฟฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ ก็จะเป็นการ Layout แล้วก็วัดจากจุดกึ่งกลาง ทาบขึ้นมา ให้ตรงนะครับ วัดจากจุดกึ่งกลางตัวนี้ทาบลงมาให้ตรงตัด ให้ตัดกันตัดกันเสร็จปุ๊บก็ จัดการวางรางลงไป แล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็วางรางลงไปแล้วก็ตัด นี้ก็สามารถไปดูในคลิปที่เราสอนการเทคนิคการตัดรางนะครับก็เป็นอัน เรียบร้อยนะครับของการ Layout ช่างไฟฟ้าภายในอาคารครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ